วัฒนธรรมบรรพบุรุษพรูดโบลวัฒนธรรมอินเดียในอเมริกาเหนือ วัฒนธรรมบรรพบุรุษพรูดโบลเรียกอีกอย่างว่าอนาสัตซีอารยธรรมอเมริกันพื้นเมืองก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ตั้งแต่ประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ศูนย์กลางเดิมนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรัฐในสหรัฐอเมริกา คือแอริโซนา นิวเม็กซิโก โคโลราโด และยูทาห์ตัดกัน ซึ่งในปัจจุบันลูกหลานของชาวพรูดโบลประกอบด้วยชนเผ่าพูดโบลสมัยใหม่ รวมถึงเผ่าโฮปิ ซูนี อาโคมา และลากูน่ายาวอกันจนทำให้เกิดความไม่พอใจ จึงทำให้นี่คือที่มาของคำว่าอนาสัตซี ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า นาวาโฮ ที่มีความหมายว่าบรรพบุรุษของศัตรู ซึ่งครั้งหนึ่งเคยใช้เป็นชื่อเรียกของกลุ่มนี้ ซึ่งบรรพบุรุษพรูดโบลก่อนประวัติศาสตร์มักจะแบ่งออกเป็นหกช่วงเวลาการพัฒนา โดยแบ่งช่วงเวลาโดยประมาณ คือ Late แบตคิวอเมริกาที่สองหรือคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย แบตคิวอเมริกาที่สามหรือคริสต์ศักราช ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ พรูดโบลที่หนึ่งหรือคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ พรูดโบลที่สองหรือคริสต์ศักราช เก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พรูดโบลที่สามหรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันสามร้อย และพรูดโบลที่สี่หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย ซึ่งช่วงเวลาการเกิดทางวัฒนธรรมครั้งแรกของอเมริกันตะวันตกเฉียงใต้ ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักวิทยาศาสตร์ได้รวมถึงเวทีแบตคิวอเมริกาที่หนึ่งอันรวบรวมเศรษฐกิจไปสู่สังคมเกษตรกรรมเต็มรูปแบบในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นักโบราณคดีได้ข้อสรุปว่าชาวแบตคิวอเมริกาที่สองได้เติมเต็มบทบาทนั้นจริงๆแทนที่จะเปลี่ยนชื่อแบตคิวอเมริกาที่สองและสามเพื่อสะท้อนความเข้าใจในหลักฐานนี้แบตคิวอเมริกาที่หนึ่งมักถูกกาจัดออกจากระยะเวลาระดับภูมิภาคแม้ว่าการอภิปรายทางวิทยาศาสตร์บางอย่างเกี่ยวกับบทบาทในระดับเหตุการณ์ระดับภูมิภาคยังคงดำเนินต่อไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุคแบตคิวอเมริกาที่สองและสามได้รับการตั้งชื่อตามแบตเคอร์ทรีที่มักพบในแหล่งที่อยู่อาศัยของคนเหล่านี้เช่นเดียวกับวัฒนธรรมโบราณอื่นๆในอเมริกาเหนือซึ่งเศรษฐกิจของแบตคิวอเมริกาที่สองได้มีการออกล่าสัตว์รวบรวมอาหารจากพืชป่าและการเพาะปลูกข้าวโพดโดยส่วนใหญ่คนเหล่านี้มักอาศัยอยู่ในถ้ำหรือในหลุมตื้นที่สร้างขึ้นในที่โล่งพวกเขายังสร้างหลุมในพื้นดินที่ใช้สำหรับเก็บอาหารหลุมเก็บมักจะเรียงรายและปิดฝาเพื่อช่วยในการถนอมอาหารเพื่อป้องกันการรบกวนจากสัตว์ร้ายและเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของพวกเขาเองยุคแบตคิวอเมริกาที่สามเรียกอีกอย่างว่ายุคมาเดอไฟ แบบคิวอเมริกาเป็นยุคที่มีความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของภาคการเกษตรรวมถึงการแนะนาพืชถั่วและการเลี้ยงไก่งวงเพื่อสนับสนุนการแสวงหาการเกษตรและประชากรที่เพิ่มขึ้นผู้คนได้สร้างโครงสร้างการอชลประทานเช่นอ่างเก็บนอนนิคฮิตอาและเขื่อนตรวจสอบกำแพงหินต่ำที่ใช้ในการชะลอการไหลของแม่น้ำและลาธารในพื้นที่เพิ่มความชื้นในดินและลดการกัดเซาะส่วนการล่าสัตว์และกิจกรรมอื่นๆยังคงปฏิบัติรวมไปด้วยแม้ว่าจะมีบทบาทที่เสริมมาก็ตามจึงทำให้มีวิถีชีวิตที่อยู่ประจำเป็นหลักแหล่งมากขึ้นจากการที่ค้นพบในบริเวณใกล้เคียงกับการใช้เครื่องปั้นดินเผาอย่างแพร่หลายซึ่งยุคแบบคิวอเมริกาที่สามการอาศัยอยู่ในบ้านกึ่งใต้ดินที่ค่อนข้างลึกจะตั้งอยู่บริเวณในถ้ำหรือบนยอดเมษาในช่วงพลูตโบลที่หนึ่งมีการสร้างอาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่บนพื้นดินมากขึ้นและมีการสร้างชุมชนขนาดใหญ่จำนวนมากบางแห่งมีห้องติดกันมากกว่าหนึ่งร้อยห้องการก่ออิฐหินได้เริ่มถูกนำมาใช้ในการสร้างและกีวาดซึ่งเป็นห้องมุมกลมใต้ดินที่ใช้เพื่อจุดประสงค์ในพิธีการเป็นหลักกลายเป็นสถานที่ที่สำคัญของชุมชนและฝ้ายถูกนำมาใช้เป็นสินค้าเกษตรและเครื่องปั้นดินเผาสันนิษฐานว่ามีรูปร่างมีการตกแต่งที่หลากหลายมากขึ้นและเครื่องจักสานก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาน้อยลงในช่วงระยะเวลานี้ได้ขยายพื้นที่การเพาะปลูกเป็นครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นซึ่งชาวพ่อวยอโดนยังคงขยายตัวของชุมชนอย่างต่อเนื่องและทำให้ชุมชนใหม่ๆเริ่มถูกสร้างขึ้นในหุบเขานอกเหนือจากสถานที่ดั้งเดิมของเมษาในขณะที่ชุมชนพลูตโบลที่หนึ่งหลายแห่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ยุคพลูตโบลที่สองนั้นมีลักษณะการตั้งถิ่นฐานที่หลากหลายมากขึ้นมีหมู่บ้านเล็กๆและหมู่บ้านเริ่มถูกสร้างขึ้นนอกเหนือจากชุมชนขนาดใหญ่หรือบ้านที่มีขนาดใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นแบบฉบับของพลูตโบลไอจุดคิวก็มีความหลากหลายมากขึ้นเช่นกันบางแห่งสร้างขึ้นในหอคอยในขณะที่บางแห่งถูกสร้างขึ้นใหญ่กว่าเมื่อก่อนมากยุคพลูตโบลที่สามเป็นช่วงเวลาที่มีการตั้งที่อยู่อาศัยบนหน้าผาใหญ่หมู่บ้านเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในช่องที่กำบังในด้านหน้าของหน้าผาแต่มีลักษณะแตกต่างกันเล็กน้อยจากการก่ออิฐหรือบ้านอโดดีและหมู่บ้านต่างๆที่สร้างขึ้นก่อนหน้านี้โดยโครงสร้างจะมีลักษณะคล้ายอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ซึ่งถูกสร้างขึ้นตามหุบเขาหรือกำแพงเมษาโดยส่วนมากลักษณะที่อยู่อาศัยมักจะประกอบด้วยสองชั้น สาม หรือสี่ชั้นโดยทั่วไปสร้างขึ้นในรูปแบบก้าวกลับเพื่อให้หลังคาของห้องล่างทำหน้าที่เป็นระเบียงสำหรับห้องด้านบนโครงสร้างเหล่านี้มี ยี่สิบถึงหนึ่งพัน ห้องทำให้ประชากรเริ่มกระจุกตัวอยู่ในชุมชนขนาดใหญ่เหล่านี้และหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่งก็ถูกทิ้งร้างการเกษตรยังคงเป็นอาชีพทางเศรษฐกิจหลักและงานฝีมือในการปั้นเครื่องปั้นดินเผาและการทอผ้ามีคุณภาพดีที่สุดในช่วงเวลานี้ชาวพลูตโบลละทิ้งชุมชนของพวกเขาประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่ง พันสามร้อย ซึ่งเป็นเวลาที่นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคพรูดโบลที่สี่ เชื่อกันว่าการบรรจบการของปัจจัยทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากภัยแล้งครั้งใหญ่ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกถึงหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ที่อาจทำให้พืชผลล้มเหลวครั้งใหญ่ ปริมาณน้ำฝนยังคงเบาบาง และไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ช่วงนี้ได้จนถึงประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ในเวลาเดียวกัน และอาจเกี่ยวข้องกับผลกระทบของภัยแล้งครั้งใหญ่ต่อความพร้อมของอาหารป่าความขัดแย้งเพิ่มขึ้นระหว่างชาวพรูดโบลและกลุ่มชาวนาวาโฮและอาปาเช่ในช่วงพรูดโบลที่สี่บรรพบุรุษพรูดโบลได้ย้ายไปทางใต้และตะวันออกสร้างชุมชนใหม่ในสถานที่นั้น และยังสามารถสร้างงานชลประทานตามแรงโน้มถ่วงได้บริเวณเทือกเขาสีขาวของแอริโซนาในปัจจุบันและหุบเขาริโอแกรนด์แม้ว่าหมู่บ้านใหม่บางแห่งจะมีขนาดใหญ่กว่าหมู่บ้านพรูดโบลที่สามแต่พวกเขามักจะมีรูปแบบและการก่อสร้างที่หยาบกว่าหมู่บ้านก่อนหน้านี้ หินถูกใช้น้อยลง ซึ่งในบางกรณีจะมีการใช้วัสดุก่อสร้างที่ประกอบด้วยอโดบีทั้งหมด อย่างไรก็ตามการผลิตเครื่องปั้นดินเผาชั้นดียังคงเฟื่องฟูและพัฒนาต่อไปเช่นเดียวกับการทอผ้าประวัติความเป็นมาของชนเผ่าพรูดโบลสมัยใหม่มักมีอายุตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันหกร้อย เป็นต้นไปเนื่องจากการยึดครองอาณานิคมของสเปนในอเมริกาเหนือตะวันตกเฉียงใต้เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด งอจุดจบเหล่านี้ สิ่งนี้ทำให้เกิดความเกลียดชังอย่างมากในหมู่ชาวพรูดโบลซึ่งการก่อการจลาจลในภูมิภาคนี้และประสบความสำเร็จในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ พวกเขายังคงเป็นอิสระจากอำนาจของสเปนเป็นเวลา สิบสี่ ปี ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบแปด โรคระบาดและความรุนแรงในอาณานิคมได้ลดจำนวนประชากรพื้นเมืองและจำนวนการตั้งถิ่นฐานของพรูดโบลซึ่งลดลงจากเดอิมประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชุมชน แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แต่หลายแง่มุมของวัฒนธรรมบรรพบุรุษพรูดโบลยังคงมีอยู่ในศาสนาพรูดโบลร่วมสมัยภาษาการปฏิบัติทางการเกษตรและการผลิตงานฝีมือ ลูกหลานของพรูดโบลมีจำนวนประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด